จับเข่าเล่าข่าวสวัสดีค่ะ แม่ติดโควิดอยู่กับลูกบนคอนโดหรู เมื่อวันที่ 30 มีนาคม ผู้สื่อข่าวก็ได้รับแจ้ง จากพันตำรวจโทภูมิพัฒน์ชัยจันทร์ รองประธานคณะนิติบุคคลอาคารชุดลุมพินี พาร์ค ปิ่นเกล้า ซึ่งได้รับแจ้งจากคณะกรรมการอาคารชุดว่ามีผู้ป่วยโควิด-19 พักอาศัยอยู่ที่ชั้น 25 ของอาคารดังกล่าว ทางคณะกรรมการจึงพยายามที่จะประสานไปยังกรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข เพื่อให้ส่งเจ้าหน้าที่สอบสวนโรคเข้าดำเนินการนำผู้ป่วยซึ่งเป็นหญิง และพักอาศัยอยู่กับลูก2 คน เพื่อเข้ารับการรักษา แต่ขณะนี้ก็ยังไม่ปรากฏว่ามีหน่วยงานใดเข้ามาดูแล จึงทำให้คณะกรรมการจำเป็นจะต้องปิดลิฟต์เพื่อไม่ให้มีคนขึ้นลง ซึ่งทำให้มีผู้พักอาศัยติดค้างอยู่บนชั้น 25 เป็นจำนวนมาก จึงอยากจะขอร้องผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ช่วยรีบดำเนินการ ส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาควบคุมดูแล เพื่อความปลอดภัยของผู้พักอาศัยอยู่ในคอนโดแห่งนี้ด้วย ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ